เราจะไปกันที่เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมานะคะเขาได้ทำเสื้อรักพ่อ
ครับ
แต่ไม่ธรรมดาตรงที่เขาสแกนบาร์โค้ดสามารถชมพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านโทรศัพท์มือถือระบบ
อืม
Android ได้ด้วย เรียกง่ายๆว่าเจ๋งสุดๆเลยนะคะเอาไปดูรายละเอียดตรงนี้กันค่ะ
อืม ครับ
โดยที่เสื้อรักพ่อตัวนี้เนี่ยนะคะ จะแตกต่างจากเสื้อสีเหลืองที่ซื้อหาจากท้องตลาดทั่วไปค่ะ เพราะว่าที่หน้าอกของเสื้อด้านซ้ายเนี่ยนะคะ จะปักเป็นรูปหัวใจนะคะ และก็คำว่ารักพ่อซึ่งจะมีการสแกนบาร์โค้ดไว้ โดยผู้ที่ซื้อเสื้อเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือระบบ Android จะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Walipop นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในระบบมือถือทั่วไป ภายหลังจากอัปโหลดแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมาสแกนบาร์โค้ด
โอ
พอสแกนเสร็จก็จะมีภาพประกอบเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นภาพเคลื่อนไหวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
้ ครับ
เสด็จประกอบพระราชกรณียกิจ พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อเยี่ยมราษฎร ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจอยู่ในความทรงจำของปวงชนชาวไทยที่ได้รับเสด็จค่ะ
โอ้โหไฮเทคมากนะฮะก็หาซื้อได้เนี่ยต้องที่เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมานะฮะแล้วก็ต้องมีแอปพลิเคชัน
อืม ค่ะ
Wallipop ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับคุณผู้ชมฮะ